สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พาทุกคนมาชม Strawberry ในกระถางของเรานะคะ ว่าโตแค่ไหนแล้วออกดอกเยอะมากไหม มาดูกันเลยค่ะ นี่ก็คือพันธุ์เดิมของเรานะคะ เป็น Strawberry ที่เราปลูกมานานแล้วค่ะ ปีนี้ว่าจะไม่ปีที่แล้วไม่เอาพันธุ์ค่ะ ก็จะเอามีแต่ต้นเก่านะคะ ต้นใหม่ไม่มี ปีนี้ก็จะเอาใหม่ค่ะ แล้วเราก็เหลือไม่มากค่ะ เหลือแค่นี้เองค่ะ มีไม่เยอะ แล้วก็เพราะว่าโดนสามีบ่นค่ะว่าปลูกเยอะเกินไป แต่ว่าคนขี้บ่นก็ปลูกเหมือนกันนะคะ <laughs> ก็อยากปลูก Strawberry เขาก็ไปซื้อมาอีกหกต้นเลยค่ะ เพราะว่าเขาว่าพันธุ์ของเราไม่หวานค่ะ เขาก็เลยไปซื้อมาอีกหกกอเลยค่ะ นี่ของสามีนะคะ ปลูกให้เขาเขาซื้อมาบ่นว่าเราปลูกแต่ Strawberry ก็ไปซื้อมาอีกหกต้นเลยค่ะ จะมาดูว่าพันธุ์นี้จะหวานไหม ถ้าหวานก็จะเอา ก็จะเอาพันธุ์นี้ แล้วก็โละพันธุ์นั้นเลยค่ะ อันนี้สวยมาก อันนี้ลูกซื้อให้ค่ะ ว่าแม่ชอบทำสวนก็เลยซื้อให้ Strawberry ของเราก็โตขึ้นเยอะตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วที่ลงคลิปให้ดูนะคะ ก็เลยพาทุกคนมาชมแต่ Strawberry นะคะ กระถางนี้เอออาจจะย้ายนะ เพราะว่าด้านนี้มันไม่โดนแดดค่ะ มันก็เลยไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ที่โดนแดดโตมากเลยค่ะ โตขึ้นทุกวันจะได้กินอยู่ดอก เพราะว่ากระรอกก็จะเข้ามาไม่ได้ นอกจากเราจะลืมปิดประตูแค่นั้นนะคะ เพราะว่าเพราะว่าเราใส่กระจกใหม่แล้วค่ะ พามาชมดอก Strawberry นะคะ ต้น Strawberry ของเราออกดอกแล้วก็ติดลูกแล้วนะคะ ติดลูกแล้วค่ะ วันนี้ก็แค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ